สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงเย็น ห้า นาที เดี๋ยวกำลังจะแพ็ค เอ่อ PVE ห้า นะครับ อันนี้สวิตช์ นะครับ เดี๋ยวจะใส่ เดี๋ยวใส่กล่องเดิมไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คกันกระแทกเพิ่มไปอีกนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไม่เป็นไร แพ็คต่อเนื่องได้เพราะว่า ตัวริมเก่าเก็บไว้หมดเลย นะ ไอตัวนี้เดี๋ยวไว้ข้างนอกดีกว่านะ จะได้ไม่ตีกัน มันจะมี อันนี้กันแผงกระดาษนี้กันตรงหน้าจอเยี่ยมมาก เยี่ยมมากกันพวกปุ่ม แต่เดี๋ยวผมจะแพ็คกันกระแทกเพิ่มไปอีก กำลังเก็บลังนะครับ ลังลังมันเยอะมากเกิน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแพ็คอันนี้ใส่เข้าไปที่เดิมก่อนนะครับ เอามือถือตั้งไว้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด เดี๋ยวจะแพ็คเพิ่มเข้าไปให้ครับ แต่ขั้นแรกเอาเอาแบบเดิมก่อน เดี๋ยวผมจะกันพวกปุ่ม กันกระแทกพวกปุ่มไม่ให้ แสบๆคอนะในวันนี้ อ่าเดี๋ยวชั้นแรกเอาแบบนี้ก่อน มันต้องหนากว่านี้อีก โอเค เดี๋ยวเอาแบบเดิมไปก่อนนะครับ ชั้นแรก กระดาษแปะตรง มีไอตัวไอแฟกๆสีน้ำตาลนี่อันปะ ด้านหน้า อันนี้จะกันคอนโซล อืมเห็นไหมเนี่ย อันนี้ไม่ดีเลย เออ อันนี้จะกันคอนโซลข้างล่างนะครับ เฉพาะด้านหน้า เดี๋ยวผมกันไปให้อีกชั้นนึงของผม นี่กันคอนโซลด้านล่างไปก่อนอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน คร่าวๆให้มันเป็นแบบเดิมก่อน นะครับ มันต้องแพ็คจงอาจจะไม่มีเสียงอันนี้กระแทกพื้นดังกุกแบบเมื่อกี้เนี้ย มันต้องหนากว่านี้ อ่ะเดี๋ยวแพ็คแบบเดิมไปก่อน หนังสือพิมพ์กระดาษนี่ก็เอาไว้เหมือนเดิม กันข้างล่าง ทบเยอะๆอย่างเงี้ย อันนี้ไว้ข้างล่างได้แล้วแล้วเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวผมจะกันกระแทกของผมให้ อืม ให้หนาหน่อยไว้ เออกันอย่างนี้ โอเค ผมมีการกระแทกแบบซื้อมาเป็นริมแบบม้วนใหญ่ๆเลย อันนี้มิตรภาพ จาก เพื่อนเก่าแก่สมัยอยู่กรุงเทพในซอยมิตรทีนะครับเนี่ย ของราคาเป็นหมื่นส่งให้ก่อนนะครับ สบาย เห็นไหมตรงนี้มันยังไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย มันยัง มันยังไม่หนาพอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทับอันเดิมของเขาไปก่อน ทับอันเดิมไปก่อนเดี๋ยวผมจะแพ็คการกระแทกของผมทับเข้าไปอีก เข้าไปได้ไหมเนี่ย ทางยาวน่าจะเข้าไม่ได้ อันนี้ด้านหน้าใช่ไหมด้านหน้า อันนี้ด้านหน้า เขียนไว้ก่อนว่าฟอนต์ เพราะว่าอันนี้บังบังคอนโซลไว้ โอเค เอออย่างนี้แหละเดี๋ยวพอด้านหน้าเอาการกระแทก แพ็คอีกชั้นหนึ่ง โอเค พอใช้ได้แล้วด้านล่างโอเคแล้ว เดี๋ยวจะเอาขวดน้ำลอง อันนี้เราใช้เลยก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ฟิกแล้ว แต่เราก็เก็บไว้เดี๋ยวเผื่อนี่ครับเดี๋ยวอันนี้ผมพันเพิ่มให้นะครับ เป็นการกระแทกแบบแบบอย่างหนามาก ไอ้ท่านนี้ไม่ work เลยว่ะ ใกล้มองไม่ค่อยเห็นนะ นี่อัดเข้าไปเลยเต็มในแผ่นบอลลมเทิม แผ่นใหญ่ฮะ อืม พอดีกำลังรื้อรื้อลังด้วย รื้อลังมาเตรียมสำหรับเวลา เอาไว้ใช้แพ็คของอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยใหญ่ฮะ โอเค ฝนตกอยู่นะครับเนี่ย อืมเสียเวลาอยู่ด้วยกันเราจะได้ รู้ จริงแพ็คหนาก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ เพราะอะไรป่ะ มันไม่ได้กันให้มันหนา จริงเนี่ย เอาขวดน้ำลองดีกว่า ด้านหน้าเนี่ยแพ็คหนาๆไปเลยทีเดียวเนี่ย เอาแผ่นเดียวเลยโปะด้านหน้าไปเลย โอเค เดี๋ยวจะเอาสวิตช์ใส่ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่นี่หว่า สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์อยู่นี่นะ นี่นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ซอกนี้นะ โอเค สวิตช์อยู่ตรงนี้ ผมจะเน้นโปะเฉพาะตรงหน้าดีกว่า ข้างล่างใช้ขวดน้ำก็ได้ ข้างหน้าเนี่ยสำคัญ ฝนตกยังไงไม่รู้ฝนตกอย่าร้อนมากๆ ตกมาเพื่ออะไรไม่รู้ ตกแล้วร้อน หนาไปหรือเปล่า ตอบได้เลยว่ามากนี่ครับโปะเข้าไปให้เพิ่มไปขนาดนี้ครับ นี่สบายใจ หนาสุดๆ จัดเต็ม นี่ครับ ปึ๊บ ด้านหน้าไม่น่ามีอะไรมาทำอะไรเราได้แล้ว front view นะครับ ตรงหน้าคอนโซลของเอฟเฟกต์ เอาละครับ ตอนนี้ตัวเอฟเฟกต์หนา เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาขวดน้ำสูงมากเดี๋ยวมันลงกล่องไม่ได้ test ก่อน เดี๋ยวลอง test ก่อน ด้านล่างนะครับ การกระแทกจะใช้ แต่ถ้ามันสูงเกินไปเดี๋ยวมันจะลงไปในกล่องไม่ได้ ลอง test ก่อน ถ้ามันสูงมากก็จะไม่เอา เพราะว่าเดิมก็จะมี หนังสือพิมพ์อยู่แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเอฟเฟกต์มันจะขึ้นมาสูงมากเลย เสียงฝนนะครับ โอเค โอ้ยหาย เห็นไหม แพ็คหนาเกินไปเข้ากล่องไม่ได้ ต้องขยายกล่อง หนาเกินไป ความยาวเลยเยอะเกินไป เปลี่ยนแผน ต้องให้ตรงนี้สั้นลงอีก ไม่งั้นเข้ากล่องไม่ได้ ยัดลงไปเลย ยัดลงไปเลย มันจะปิ้นตรงนู้นหน่อยนึง เอาไงดี ปิ้นตรงนู้นหน่อยนึงแล้วมันลงไม่สุดด้วย เพราะมันติดขวด ปิ้นไม่เป็นไรมันแปะได้อยู่แล้ว หรือจะไม่ต้องดีวะ เอาแค่นี้ก็ผ่านแล้วมั้ง เดี๋ยวหาวิธีแก้ตรงหัวก่อน เห็นไหมคนอื่นเขาแพ็คมาเนี่ยเข้ามาได้พอผมแพ็คปุ๊บมาไม่ได้แล้ว ยัดเยอะไป ข้างล่างกระดานฝนตกแต่ขวดน้ำอยู่ข้างล่าง เทนะอันนี้ฟอนต์ ปีปีข้างหน้าไปเลยปีด้านข้างอะไรเดี๋ยวต่อต่อลังเอา ต้องต่อลังเพิ่มมันกว้าง เออ มันสบายใจกว่า ตรงนี้ปิละเดี๋ยวต่อกระดาษเพิ่ม ตอนมาเขาแพ็คมาได้นะ ต้องตีลัง ปิดเพิ่มอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะ หาวิธี มันหนาเกินไป แล้วมันยังไม่เซฟด้วย เดี๋ยวต้องต่อลังเพิ่มนะ ลังยาวไม่พอแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหาทางก่อน ตรงเนี้ยมันยังไม่หนาพอนะ นี่เขาใส่ลังนี้มาแต่ว่าเราส่งกลับไม่ได้ ความหนามากไปทำให้ส่งกลับไม่ได้ มุมด้านข้างยังหนาไม่พอ อัดได้อัดเข้าไป ขอนไก่อ่ะ มีไก่ปะงั้น
มีเหรอ
โอเค
เอาคัตเตอร์หรือเอากรรไกรคัตเตอร์ตัวเองตัดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอามาไปไหนไม่รู้ ของเต็มบ้านเลยครับเนี่ย เดี๋ยวยอมต่อรังเพราะว่ารังนี้ไม่พอละรังที่ใส่มา ไม่ ไม่ไหวมันมันอันตรายไป ตรงหัวเครื่องตรงเนี้ย หนาพอ มันต้องหนาแบบเนี้ยไหนจะหนาแล้วก็หนาไปเลย นะมันเป็นหัวด้านข้างอะ ใช่ป่ะหัวด้านข้างตรงเนี้ย ตัวคอนโซลเครื่องอะ มันต้องแบบเนี้ย ถึงจะถึงจะชัวร์ โอเคนี่ตรงหัวเครื่อง โอเค เอาผมไม่เคยไว้ใจขนส่งอยู่แล้ว นี่ตัว ด้านล่างครับตัวฟอนต์ครับตบยังไงก็ไม่โดนเครื่องอะ ตัวด้านตรงหัวครับหนาปึ๊ก โอเค เดี๋ยวผมต่อรังแล้วยัดเข้าไปให้ครับ เอาละครับ อันนี้คลิปตัวอย่างย่อนะครับ เดี๋ยวมีคลิปยาวให้ชมนะครับ ผมแพ็คหนาจนอยู่ครับนี่ด้านตรงฐานข้างล่างนะ ตรงแป้นเหยียบ ด้านหน้าตบยังไงก็ไม่เจอตัวเครื่องครับ หนาปึกแพ็คเพิ่มไปให้อีก อีกเป็นแบบหนาๆเลยครับที่ตรงหัว ตรงหัวของตัวเครื่อง ทีนี้พอหนามากกล่องเดิมที่ใส่มาเนี่ย ใส่ไม่ได้แล้วครับ คุณโบ เดี๋ยวผมไม่ต้องขยายกล่องแล้วเนี่ยดูดิครับ คุณโบใส่มาได้ใช่ไหมผมใส่ไม่ได้ปิ้นเลย ไม่พอ เพราะความหนาของมันนะครับ ใหญ่กว่าเดิมอีกไม่รู้กี่เท่า เดี๋ยวผมต่อกล่องให้ครับ ไม่ต้องกังวลครับ ขอบพระคุณมากครับ คลิปการแพ็ค Effect IBANEZ PUE ห้า นะครับ นี่ครับ ด้านล่างที่มันอยู่ใต้กล่องก็เอาขวดน้ำรองแค่นี้ครับ ดูเวลาเขาโยนนะครับ การกระแทก มันเด้งเลย ดียิ่งกว่าการกระแทกนี่อีกครับ ด้านบนก็หนามากแล้ว เดี๋ยวก็ลงกล่องไปนะครับ ส่งไปก็ปลอดภัยครับอย่างนี้ ขั้นตอนสุดท้ายครับสำหรับการแพ็ค IBANEZ PUE ห้า นะครับ ก็ต่อกล่องออกมาให้มันยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซ้ายขวายังยัดขวดเข้าไปอีก การกระแทกจากด้านข้างนะครับ เรียบร้อย เบาะบน นี่ครับหนาสุดๆ แล้วยังโปะครับ ดูแลด้วยใจครับ เรียบร้อยครับ ครับ Effect IBANEZ PUE ห้า ต่อกล่องเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อให้มันยาวขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ตรงหัวนี่ยกให้มันหงนขึ้นมาด้วย ตรงนี้มีขวดน้ำมีขวดน้ำด้านล่างมีขวดน้ำด้านบนมีการกระแทกที่หนามาก กระดาษหนังสือพิมพ์หนามาก ตบลงไปไม่โดนไม่โดนเครื่องครับ ข้างล่างการกระแทกโดนแล้ว เรียบร้อย ไม่ได้มีหลอดด้วยสบายเลย แต่เดิมกล่องมันแค่นี้ ต่อออกมาขนาดนี้เลยครับ ดูแลด้วยใจครับ ขอบพระคุณมากๆครับ